สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบิ่นครกนะครับรุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับเตาเราใช้เกรด A เลยนะครับโครงเตาเนี่ยเราใช้เกรด A รุ่นนี้ เรามีอีกรุ่นหนึ่งคือมีรุ่นที่มีปีกด้วยนะฮะมีปีกสั่งทำได้นะครับมีปีกที่จะวางด้านหน้าได้นะครับอันนี้ก็ไว้วาง เวลาเราแคะเสร็จแล้วก็วางโชว์ด้านหน้าได้นะครับเป็นรุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับด้านหน้าจะเดินสายเกรด A ทนแก๊สทนน้ำมันนะครับแล้วก็ใช้เตาวาล์วโยกเกรด A อีกนะครับตัวนี้ผลิตในเมืองไทยนะครับเตาเนี่ยถ้าเกิดใช้นานๆแล้วปรากฏว่า หัวมันเสียอะไรเงี้ยเราก็สามารถซื้อไปเปลี่ยนได้นะครับอะไหล่เรามีตลอดนะครับเพราะว่าของผลิตในเมืองไทยเนี่ยอะไหล่มันจะมีตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนและก็เบ้าขนมครกเกรด A 28 หลุมเลือกได้จะเอาตาไก่ตาไก่หรือจะตา M นะฮะเลือกได้ก็แล้วแต่คุณลูกค้าได้สูตรมาสูตรร่อนหรือสูตรแคะ มันก็แตกต่างกันไปนะครับเบ้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบ้าขนมครกสิงคโปร์นะครับหรือ ขนมไข่ ก็ใช้ได้นะเตาตัวนี้หรือเอาเบ้าออกก็กลายเป็นเตาแก๊สหุงต้มธรรมดาใช้ได้ด้วยนะครับมีฝาปิดนะครับก็คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับมีปัญหาหลัง การใช้นานๆก็โทรติดต่อเข้าที่ผมเป็นคนรับเบอร์โทรศัพท์เองนะครับเพราะฉะนั้นได้แก้ไขได้ไวและทันท่วงทีไม่ทำให้ลูกค้าอารมณ์เสียนะครับชมคลิปแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วอย่าลืมสั่งซื้อกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งนะครับเป็นเตาขนมครกรุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดลำปางนะครับก็ได้ดูคลิป ก็สนใจเตาทำขนมครกนะครับเห็นงานของร้านตลาดไทยแก๊สแล้วทำแข็งแรงและก็ทนทานนะครับใช่ครับเราใช้โครงเตาเกรด A เลยครับโครงสแตนเลสเนี่ยนะครับ เราใช้ โครงเตาเกรด A นะครับทุกอย่างก็ใช้เกรด A หมดนะครับรุ่นนี้ประกอบด้วย ฝาปิดนะครับแล้วก็ลูกค้า ขอเป็น ขอเป็นเบ้าตาไก่นะซึ่งเบ้าเนี่ยนะครับเราสามารถทางลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาตาไก่หรือเบ้าที่มีน้ำหนักเบาเพื่อไว้สำหรับร่อนนะครับแต่สำหรับแคะนะครับก็ใช้ตาไก่หรือจะร่อนก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ของตาไก่น้ำหนักมันจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยเบ้าจะสวยนะครับจะตื้น ปากฟ้างแล้วก็ตื้นทำให้กินแป้งน้อยนะครับตัวนี้นะครับตาไก่ หรือจะเอาตาอื่นก็ได้นะครับมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ เราทำจากเหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับแผ่นกระจายความร้อนแล้วก็เตาซีตาไก่เหมือนกันครับตาไก่ นะฮะใช้ตาไก่เหมือนกัน ครับ ฮะ ก็มีเบ้าตาไก่นะครับ เป็นอันนี้เป็นคู่นะครับมีแบบ1หัวเตา2หัวเตาแล้วก็3หัวเตา นะครับ4หัวเตา1หัวเตาเลือกได้นะครับคุณลูกค้าเลือกได้อันนี้เราจะมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวลองไฟอีกทีหนึ่งนะครับเรามีหัวปรับสายนะครับแล้วก็เป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนี่สังเกตง่ายนะครับคุณลูกค้าวาล์วโยกประโยชน์วาล์วโยกเนี่ยสำคัญมากนะครับอย่างนี้ให้รู้ว่าปิดนะครับจะไม่สับสนเวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับถ้าสมมุติว่าเรามาดูอ้าวตอนนี้ปิดอยู่นะครับก็ปลอดภัยแต่บางทีเรามาดูปุ๊บอ้าวเปิดอยู่เราก็อย่าเพิ่งเอาปืนยิงนะครับเดี๋ยวแก๊สมันจะรั่วตรงนี้แก๊สมันจะกระจายทั่วนะครับก็ประโยชน์ของวาล์วโยกจะดีอย่างนี้แล้วก็เป็นทองเหลืองด้วยเดินสายด้านหน้านะครับด้วย สายแก๊ส ทนแก๊สทนน้ำมันนะเกรด A เลยนะครับเดินด้านหน้านี่นะครับสวยงามไม่ต้องไปโยงข้างล่างให้เกะกะเลยนะครับส่วนมาดูโครงเตานะครับไอตัวเนี้ยโครงเตาเนี่ยเราจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับที่ว่าดูยี่ห้ออื่นทำไมมันถูกกว่าของตลาดไทยแก๊สทำไมแพงนี่นะครับด้านล่างนะครับเราทำสแตนเลสหนานะครับสังเกตนะครับเราจะมี โครงสแตนเลสอีกอันหนึ่งนะครับประกบด้านล่างนะครับตลอดแนวตรงนี้นะกันอะไรครับกันความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ถ้าไม่มีตัวนี้แล้วนะครับมันจะยุบน่าจะยุบลงมายิ่งเป็นสแตนเลสเกรดนิ่มๆนะครับยิ่งยุบง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีคานนี่คานเหล็กประกบอีกทีหนึ่งเพื่อจะยึดเตาเนี่ยแหละครับตัวนี้สำคัญนะครับเราจะมีทุกรุ่นเลยนะครับ2หัวเตา3หัวเตาเราจะมีคานสแตนเลสตัวนี้คอยรับน้ำหนัก การเผาไหม้ของเตาถ้าไม่มีนะครับ พอเราใช้นานๆนะครับพอเปิดไฟ ยิ่งสแตนเลสบางๆนี่ครับมันจะแอนตรงกลางเลยนะครับเราก็ทำป้องกันเอาไว้เพราะสแตนเลสแล้วหนาด้วยพอหนาแล้วเราก็ลักษณะที่ว่า มี แกนกลางเพื่อให้คุณลูกค้า ได้ใช้ได้ทนได้นานนะครับนี่แหละครับจุดเด่นของเตาแก๊สที่ของผมร้านตลาดไทยแก๊สได้สั่งทำขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูไฟกันนะครับมาดูไฟว่าไฟของเรานี่จะสวยขนาดไหนนะครับไฟสวยนี่หมายความว่าออกมาก็เขียวๆนี่ครับ เขียวๆอย่างนี้เลยนะครับ เขียวๆอย่างนี้นะครับก็เวลาลงแผ่นกระจายความร้อนนะครับถ้าลงแผ่นกระจายความร้อนอันนี้นี่ปรับอากาศนะครับถ้าเอาเข้าไปลึกๆเนี่ยมันก็จะเป็นเปลวแดงอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องออกมานิดนึงให้ออกให้อากาศเข้านะครับไฟก็จะเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาลงแผ่นกระจายความร้อนนะคุณลูกค้าครับ ก็แนะนำนะครับให้เปิดตรงกลางก่อนนะแล้วค่อยลงไป วางลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยปรับอากาศกันนะครับไม่งั้นนะครับเดี๋ยว วางแผ่นวางเบ้าปิดวางเบ้าแล้วก็เปิดปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยปืนยิงแก๊สเนี่ย ไม่ติดไงแก๊สสะสมอยู่ด้านล่างแล้วมันจะปุ๊บนะจะตกกระจายกันนี่ครับไฟจะสวยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยไฟจะสวยอย่างนี้เลยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับคุณลูกค้าสนใจ ก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเรามี บริการส่งให้ถึงที่เลยนะครับส่งทางขนส่งเอกชนนะครับก็ประมาณสั่งของประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็ส่งได้เลยนะครับก็ส่งได้นะครับโอนเงินปุ๊บนะครับส่งสลิปมาเป็นหลักฐานทางกฎหมายกันนะครับแล้วเราก็จะส่งให้คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ส่งเราส่งตามที่เราได้ทำคลิปวันนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะผิดรุ่นผิดแบบนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับช่องทางติดต่อทาง YouTube ทาง Facebook ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงเตาขนมครก แต่นี้ทำหอยครกก็ได้นะครับทำขนมไข่ขนมครกขนมครกสิงคโปร์หอยครกหรือบ้าบิ่นครกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ